สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมีการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักและก็มีราคาเรท ตามโปรแกรมนั้นก็จะเป็นคู่ที่1นะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรวันนี้พบกับทางด้านเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ หรือเจ้าเพชรพลังชัยสพจกิจชัยเดิมนะครับวันนี้พบกันที่น้ำหนัก127 ปอนด์ ซึ่งเพชรพลังชัยนั้นมาแทน เพชรเมืองใหม่สจ.โต้งปราจีนนะครับ ส่วนคู่ที่2ก็จะเป็นดีทีหมวดดับลำปางหรือเจ้าธีรพล แดงเขาทรายนะครับวันนี้พบกับทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรที่น้ำหนัก118 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับพิกัด129 ปอนด์เพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับวันนี้พบกับทางด้านซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับและคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น เฟเธอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน126 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สี เจ้าของแชมป์ก็คือคมเพชรโชติบางแสนนะครับพบกับผู้ท้าชิงซึ่งเป็นคู่ปรับเก่า ที่น้ำหนัก126 ปอนด์นะครับวิวเพชรโกศลนะครับ นี่คือ คู่มวยในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้ มาดูผลการชั่งน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเดิมนั้น พิกัด125 ปอนด์นะครับในการขึ้นพบกับเพชรเมืองใหม่ วันนี้เจอกับเพชรพลังชัยมวยแทน น้ำหนักพิกัดเพิ่มขึ้นมาเป็น127 ปอนด์ เมื่อเช้านี้เพชรวิเศษมา 127.2 ครับลดอยู่ 0.2 ส่วนเพชรพลังชัย มา 127 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่2 DT หมดดับลำปางนะครับพิกัด116 ปอนด์เมื่อเช้ามา 118.6 ลดอยู่ 0.6 เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรมา 118 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่3พิกัด129 ปอนด์นะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพง เมื่อเช้ามา 130.2 ลดอยู่ 1.2 ส่วนซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือมา 130 ปอนด์นะครับลดอยู่ปอนด์หนึ่ง คู่เอกของรายการคมเพชรจดบางแสนมา 126.4 ลดอยู่ 0.4 ส่วนวิวเพชรโกศลมา 126 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่คือน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปเป็นราคาเรทนะครับผมเข้าไปดูที่ ไหลพักยกนะครับเป็นไหลพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ @PK24 นะครับดูช่วงประมาณ 8:30 น.เพชรวิเศษนะครับคู่แรกเพชรวิเศษเป็นต่อที่ 52 นะครับเพชรวิเศษเป็นต่อ 52 คู่ที่2 DT เป็นต่อ 19 คู่ที่3ซ้ายมงคลเป็นต่อ 32 นะครับจากเดิมนะครับคู่ซ้ายมงคลเนี่ย เพชรมรกตเป็นต่อ 19 นะครับ ณวันนี้เนี่ยซ้ายมงคลเป็นต่อ 3-2 วิวเพชรโกศลเป็นต่อ 11-8 นะครับจากคมเพชรเป็นต่อ 5-4 ณเวลานี้วิวเป็นต่อที่ 11-8 นะครับนี่คือราคาเรท ผมเข้าไปดูใน @pk24 นะครับแล้วก็นำมาเล่าให้แฟนคลับฟังนี่คือราคาเรทของจริงซึ่งสามารถเข้าไปจิ้มไปแทงได้นะครับไม่ใช่มโนเอานะครับนี่คือราคาเรทมีที่มาที่ไปนะครับมาดูมวยรักมวยชอบของผมนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรวันนี้พบกับเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ คู่นี้ มีสัญญาใจนะครับ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับจากสารคามซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยกับทีมงานผู้จัด ส่วนเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ก็ซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์ เพชรวิเศษเนี่ยหนักแรงครับ ฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับมีพี่เฉียบเกียรติเพชรเป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อม ส่วนเพชรพลังชัยสพจกิจชัยหรือเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ตัวนี้เดินเตะขา ต่อยหมัดเดินจับเดินตีครับปอดใหญ่ปลายแรงเหนียวหนึบ วันนี้เป็นมวยมาแทน แต่ว่าแทนแบบรู้ตัวประมาณ1อาทิตย์นะครับ และก็มีรายการในวันเสาร์นี้นะครับคือเมื่อวานมีรายการเมื่อวาน ต่อยอยู่ศึกแฟร์แท็กนะครับแต่ว่าทางทีมงานผู้จัดก็ขอกันมานะครับมาต่อยวันนี้ เป็นนักมวยที่มีการเตรียมตัวดีนะครับวันนี้มาแทนเรทเปิดมานะครับเพชรวิเศษเป็นต่อ 5-2 ต้นๆเนี่ย พลังใจเดินก็หาคงไปเดินรับอาวุธแหละครับเพราะว่าทางมวยเป็น ที่เพชรวิเศษเนี่ยถอยตั้งรับวางแข้งนะครับราคาน่าจะไหล แฟนคลับก็รอนะครับแฟนคลับก็รอราคาไหลแล้วก็เข้าไปรองนะครับรองเพชรพลังชัย ยก3เร่งเต็มสูบเร่งเต็มที่ต่อยท้องสลับใบหน้าเดินจับเดินตี ผมมองว่าราคามีโอกาสเบียดเข้ามานะครับเบียด เข้ามาเบียดเบียดแล้วมีโอกาสข้าม และมีโอกาสพลิกชนะด้วยนะครับ ผมให้เป็นทีเด็ดรองเลยนะครับเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ มวยมีสัญญาใจนะครับ วันนี้แพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์โอกาสที่เพชรวิเศษจะน็อกเพชรพลังชัยผมบอกว่ายากนะครับยากแต่ว่าเพชรพลังชัยน็อกเพชรวิเศษเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ วันนี้มีโอกาสพลิกล็อกท้ายๆ แพ้ชนะมีโอกาสได้เงินนะครับเข้าไปที่เพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ครับมวยคู่แรกของรายการ ส่วนคู่ที่2นะครับดีทีหมวดดับลำปางหรือเจ้าธีรพล แดงเขาทรายดีทีลูกบ้านใหม่มวยจากโคราชครับตัวนี้เก๋าเกมหยุดไปนาน กลับมาก็หายใจไว้แล้วนะครับร่างกายเริ่มเข้าที่ ซ้อมอยู่ที่หมวดดับลำปางนะครับเจอกับเพชรน้ำงานเกียรติพันธมิตรมวยจากขอนแก่นครับมีเสียนขาใหญ่คอยค้ำหน้าเสือคอยดันนะครับ ซ้อมอยู่ที่ พอหลักบุญครับไฟนี้ ซ้ายหนักแรง แต่ผมยังดูความเป็นมวยนะครับกระดูก น้ำอดน้ำทนยังเป็นรองอยู่เยอะครับวันนี้ดีทีถึงจะตัวเล็กกว่านะครับเก๋าเกมหนักแรงมัดหนักศอกคมครับตัวนี้ เวลาจับเวลาคล้องเนี่ยระยะประชิดฟันได้หนักแรงมากครับศอก เดชเปิดมาวันนี้ดีทีเป็นต่อ19น่าติดตามครับลุ้นน้ำนอกได้ด้วยนะครับใจพี่ข่มใจน้อง เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับดีทีหมวดดับลำปาง ตัวที่3ครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับมวยโคราชซ้อมอยู่บุรีรัมย์ เจอกับคู่ปรับเก่าครับซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือมวยบุรีรัมย์ไปซ้อมอยู่ปทุมธานีกับ ทีมงานเดชเพชรสีทองครับ เดชเปิดมาใหม่ๆคู่นี้นะครับเพชรมรกตซึ่งเคยชนะมาเป็นต่อ19ณวันนี้นะครับณเวลานี้ราคาข้ามมาที่ซ้ายมงคลเป็นต่อที่32แล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับสูงยาว มวยคู่นี้ปาดหัวตัวเท่าใกล้เคียงกัน เพชรมรกตเคยชนะมาแต่ที่นี่ซ้ายมงคล ชกทรงนี้นะครับถอยตั้งรับกินซ้ายหนักแรงซ้ายสง่างามจากศึกวันทรงชัยแต่ก่อนเป็นดาวรุ่งประจำศึกนะครับวันนี้น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จ เข้าซ้ายมงคลไว้ก่อนนะครับราคามีโอกาสไหล ค่อยออกตัวบังทุนนะครับมีโอกาสม้วนเดียวจบ ถ้าไม่ม้วนเดียวจบจะพลิกแพ้น่าจะพลิกแพ้ท้ายๆเราก็ออกตัวบังทุนเอานะครับผมให้ไปที่ซ้ายมงคลฟอร์ดเพชรดันเหนือ คู่เอกของรายการนะครับเป็นการป้องกัน แชมป์ รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน126ปอนด์ของคมเพชรชดบางแสนหรือเจ้าคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับน้ำหนักก็เท่าพิกัดนะครับ126ปอนด์เมื่อเช้าคมเพชรมา 126.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับ ตัวนี้หนักแรงฟอร์มสดครับช่วงหลังชนะ 3-4 ไฟชนะมาตลอด มาเจอกับมวยคู่ปรับเก่าวิวเพชรโกศลนะครับ ซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยกับทีมงานผู้จัด มีอาจารย์เฉียบเกียรติเพชรเป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อมนะครับฝีมือดีเชิงชกดีนะครับฉลาดรวดเร็ว เคยชนะมา วันนั้นเบียดแต่ว่ามาได้ศอกนะครับก็ชนะคะแนนเจ้าคมเพชรมา วันนี้นะครับคู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆคมเพชรต่อ 11-8 แล้วก็มีตัวเงินไหลรองเหลือ 5-4 19 ต่อรองเวลานี้นะครับณเวลานี้เนี่ย 8:30 วิวเพชรโกศลเป็นต่อที่ 5-4 เลยนะครับ ราคาเรทข้ามมาเป็นวิวเพชรโกศลต่อ 5-4 คู่นี้เข้าวิวไปก่อนนะครับ ต้นๆนี่มีโอกาสฉายไปก่อนรวดเร็ว ถึงจะไม่ได้ชกสม่ำเสมอแต่ว่ามาดูไฟนี้ร่างกายดีครับร่างกายมาดี ต้นๆน่าจะนำไปก่อนนะครับ เราก็ค่อยออกตัวบังทุนนะครับผมชอบไปที่วิวเพชรโกศลครับสรุปมวยรักมวยชอบผมวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้มาแทนแบบรู้ตัวนะครับ ที่จริงมีรายการเมื่อวานเพชรพิเศษมวยทีมงานผู้จัดมวยในรายการเป็นต่อ 5-2 โอ้โหน่าลงทุนรองครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งรองนะครับต้นๆเนี่ยรอราคาไหลก่อน ผมมองว่ามีโอกาสไหลแน่นอนเพราะว่าทรงมวยของเพชรวิเศษถอยตั้งรับฝีมือดีฉลาดแรงเหลี่ยมดี เพชรพลังชัยเดินเข้าหาเข้าร่องแข้งครับแต่ว่าท้ายๆน่าจะเบียดผ่านนะครับ รองแล้วลุ้นราคาเบียดเข้าตัวบังทุนนะครับ ส่วนคู่ที่2ชอบไปที่ดีทีหมดอับลำปางครับหนักแรงศอกคมระยะประชิดดูดีกว่าใจพี่คมใจน้องเดทเปิดมาแค่19น่าติดตามครับ คู่ที่3นะครับผมชอบไปที่ซ้ายมงคลฟอร์ดเพชรแดนเหนือนะครับหนักแรง เคยพลิกแพ้มาวันนี้น่าจะแก้มือได้สำเร็จครับเดทเปิดมาใหม่ๆเพชรมรกตต่อ19ราคาข้ามมาที่ซ้ายมงคลเป็นต่อ32ครับณเวลานี้ คู่เอกของรายการนะครับป้องกันแชมป์รุ่น126ปอนด์ของคมเพชรชดบางแสน วันนี้นะครับเรทเปิดมาใหม่ๆคมเพชรเป็นต่อ54เวลานี้ราคาข้ามมาที่วิวเพชรโกศลเป็นต่อที่ 11-8 แล้วนะครับ ผมชอบไปที่วิวเพชรโกศลครับ2ตัวเนื้อๆนะครับ2ตัวเน้นๆมวยรองวันนี้ครับรองไปที่เพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ แพ้ชนะมีโอกาสได้ออกตัวกิน2ข้างนะครับเรทเปิดมาเพชรวิเศษต่อ 52อีกคู่นะครับผมชอบไปที่ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับซ้ายสง่างามจากศึกปันทรงชัย วันนี้ตั้งใจมาแก้มือนะครับเตรียมตัวดีการฟิตซ้อมดีน่าติดตามครับซ้ายมงคลนะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับมวยช่วงนี้เสมอบ่อยนะครับ บางโต๊ะบางกลุ่มไลน์นะครับมวยเสมอโต๊ะกินนะครับที่นี่นะครับผมเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสมาเนี่ย มวยลายพักยก24มวยเสมอคืนทุนนะครับไม่กิน เรทเปิดมานะครับค่าน้ำกิ๊กเดียวนะครับที่อื่นกิ๊กครึ่ง2กิ๊กนะครับ ที่ผมเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปดูข้อมูลครับผมไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับเข้าไปดูข้อมูลเข้าไปศึกษา เห็นในจุดดีนะครับเป็นสิ่งดีๆก็เลยนำมาเล่าสู่แฟนคลับฟังนะครับ แต่ว่าถ้าแฟนคลับท่านไหนนะครับที่ เข้าไปแล้วติดขัดตรงไหนนะครับโทรมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 แล้วก็เบอร์เดียวกันนี้นะครับเป็นเบอร์ไลน์ผมนะครับแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผม ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แจ้งว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ผมก็จะมีข้อมูลมวยมีเรื่องสัพเพเหระเล่าสู่กันฟังตามภาษาพี่น้องนะครับตามภาษาแฟนคลับกัน อาจจะไม่ดีเท่ามืออาชีพเขานะครับแต่ว่า บางทีก็มีข้อมูลดีๆเล่าสู่กันฟังนะครับ แฟนคลับที่มีหูมีลายเสียงที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วก็ ฟังต่อไปนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย อีก เครื่องมือหากิน อีกเครื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมาหาเลี้ยงครอบครัว ท่านก็ดำเนินการ ใช้บริการต่อไปนะครับที่มันดีนะครับดีอยู่แล้วก็ดำเนินการไปต่อแต่แฟนคลับท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับยังไม่มี แล้วก็งบน้อยทุนน้อย ที่ทำมาหากินก็ไม่ใหญ่ไม่เยอะเนี่ย อยากเข้าสู่ครอบครัวของ FC นะครับอาจารย์ผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับขอฝาก @pk24 นะครับที่เดียวจบครบทุกความมัน @pk24 ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติที่ไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ ผมขอฝากไว้ให้แฟนคลับติดตามนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ